รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปราสาทพระวิหาร เป็นปราสาทหินตามแบบศาสนาฮินดู ที่ตั้งอยู่บริเวณเทือกเขาพนมดงรัก ภาษาเขมรว่า พนมดงเร็ก หมายถึงภูเขาไม้คาน สูงจากระดับทะเลปานกลาง 657 เมตร ที่ตั้งของศาสนสถานแห่งนี้รู้จักกันในนาม พนมพระวิหาร หมายถึง บรรพตแห่งศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์ อยู่ใกล้อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเคยเป็นทางขึ้นสู่ปราสาทที่สะดวกที่สุด ปราสาทพระวิหารมีสถาปัตยกรรมแบบเขมร สร้างตามแนวเหนือใต้ ซึ่งผิดแปลกไปจากปราสาทขอมส่วนใหญ่ ไทยและกัมพูชา มีประวัติพิพาทเหนือตัวปราสาทเป็นเวลานานแล้ว ในพุทธศักราช 2505 ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศพิพากษาให้กัมพูชามีอธิปไตยเหนือปราสาท และวันที่ 8 กรกฎาคม พุทธศักราช 2551 องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกในประเทศกัมพูชา ปราสาทแห่งนี้มีชื่อเรียกเก่าสุดว่า พระวาลัย พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าชุมพลสมโภช กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ได้เสด็จไปยังปราสาทแห่งนี้ และทรงขนานนามว่า ปราสาทพรหมวิหาร ซึ่งต่อมาเรียกกันทั่วไปว่า ปราสาทพระวิหาร ที่ประดิษฐาน ปราสาทพระวิหารประดิษฐานอยู่บนผาเป้ยตาดี ของเทือกเขาพนมดงรัก ซึ่งเป็นเส้นเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา การเยี่ยมชม ในอดีต การเยี่ยมชมปราสาทพระวิหารจะใช้ทางขึ้นจากฝั่งไทย โดยทางการไทยและทางการกัมพูชามีรายได้จากการท่องเที่ยวร่วมกัน แต่ปัจจุบันมีความตึงเครียดระหว่างแนวชายแดน ประชาชนทั่วไปจึงไม่สามารถขึ้นไปชมปราสาทจากทางประเทศไทยได้อีก กัมพูชาได้สร้างถนนคอนกรีตยาว 3 กิโลเมตร ไต่เขาขึ้นไปยังปราสาทพระวิหารสำเร็จแล้ว และเป็นทางที่ประชาชนทั่วไปใช้ขึ้นไปชมปราสาทได้ในปัจจุบันผ่านทางประเทศกัมพูชา สถาปัตยกรรม ปราสาทพระวิหาร มีลักษณะเป็นแบบศิลปะบันทายศรี ลักษณะบางส่วนคล้ายคลึงกับพระวิหารของปราสาทนครวัด รูปรอยแกะสลักบนปราสาทสันนิษฐานได้ว่า เป็นศาสนสถานของศาสนาฮินดูลัทธิไศวนิกาย มีพระศิวะเป็นเทพสูงสุดของศาสนา เชื่อกันว่าสร้างขึ้นเพื่อถวายพระศิวะที่ทรงประทับบนยอดเขาไกรลาส ซึ่งเป็นยอดเขาสูงสุดของพระสุเมรุ
ประวัติศาสตร์ ภูมิหลังทางสังคม ปราสาทพระวิหารคือมรดกทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติ มิใช่ของประเทศหรือกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่ง เพราะมีความเกี่ยวข้องกับชนหลายเผ่าพันธุ์และหลายคติความเชื่อ ในอดีตนั้น เทือกเขาพนมดงรักเป็นสถานที่ติดต่อสัมพันธ์กันระหว่างที่ราบสูงโคราชกับที่ราบเขมรต่ำ การสถาปนาปราสาทพระวิหารเป็นแหล่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของคนท้องถิ่นและผู้นับถือศาสนาฮินดูมีขึ้นในรัชสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่สอง ตามจารึกศิวศักติก พระเจ้าชัยวรมันที่สองทรงกำหนดหลายพื้นที่บริเวณเขาพระวิหารเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พวาวลัยแห่งเขาพระวิหาร เป็นเขตของเจ้าพื้นเมืองของตระกูลพระนางกัมพูชาลักษมี พระมเหสีของพระองค์ ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างศาสนสถานบนเขาพระวิหาร ต่อมาพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งโปรดให้สถาปนาพระพัดเลศวรแห่งลิคปุระไว้ ณ ยอดเขาพระวิหารด้วย อันเป็นการให้ความสำคัญแก่เขาพระวิหาร ในฐานะภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตของบรรพบุรุษของชนชาติจามและขอม นอกจากนี้ยังทรงทำให้ปราสาทเป็นศูนย์กลางแห่งความเชื่อ พิธีกรรมเกี่ยวกับบรรพบุรุษและประเพณีสักการะบูชา อันพ้องกับเทศกาลของเกษตรกร ความนิยมในการประกอบพิธีกรรมที่ปราสาทพระวิหารนำไปสู่การขยายตัวของชุมชนใกล้เคียง ตามจารึกกล่าวไว้ว่าพระองค์ส่ง ทิวากรบัณฑิตมาบวงสรวงพระศิวะทุกปี นอกจากนี้ยังมีชุมชนโดยรอบที่พระมหากษัตริย์ทรงอุทิศไว้ให้รับใช้เทวสถาน ชุมชนที่มีชื่อในจารึกอย่างเช่น กุรุเกษตรเป็นต้น ต่อมาปราสาทพระวิหารได้กลายเป็นแหล่งจาริกแสวงบุญสำคัญในรัชสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง ตามเอกสารพระประวัติกัมพุพงศ์และองค์กรแห่งพระราชกาล พร้อมทั้งประวัติของพระเจ้าแผ่นดินองค์อื่น การก่อสร้าง ปราสาทพระวิหารประกอบด้วยหมู่เทวาลัยและปราสาทหินจำนวนมาก เทวาลัยหรือปราสาทหินแห่งแรกสร้างขึ้นเมื่อต้นคริสตศตวรรษที่ 9 ซากปรักหักพังของเทวาลัยที่เหลืออยู่ มีอายุตั้งแต่สมัยเกาะแก ในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ 10 ครั้นเมื่อนครหลวงของอาณาจักรขอมอยู่ใกล้คือ นครวัด นอกจากนี้ยังมีองค์ประกอบบางประการในรูปแบบศิลปะของปราสาทบันทายศรี ตามหลักจารึกที่ค้นพบสามหลักคือ จารึกศิวศักติ จารึกหมายเลข K380 และ K381 เชื่อว่าเริ่มก่อสร้างในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่สอง และเป็นรูปร่างเมื่อในสมัยพระเจ้ายโสวรมัน ซึ่งสถาปนาศรีสิขะเลศวรไว้ในปี พ.ศ. 143 แต่โครงสร้างส่วนใหญ่ของปราสาทแห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง และพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง ในครึ่งแรกของคริสตศตวรรษที่ 11 และ 12 ตามลำดับปราสาทพระวิหารสร้างด้วยศิลาทราย ซึ่งสกัดจากบริเวณเทือกเขาพนมดงรักนี้ และวัสดุก่อสร้างอื่น ได้แก่ อิฐเผาและไดทะมะปวก ปัจจุบันปราสาทหลงเหลือแต่เพียงซากปรักหักพัง แต่ทว่ายังมีอาคารปราสาทเหลืออยู่อีกหลายแห่ง
กรณีพิพาทปราสาทพระวิหาร คดีความ พุทธศักราช 2505 ผู้ค้นพบปราสาทพระวิหารในสมัยปัจจุบันคือ พระเจ้าน้อยยาเธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์พระราชโอรสองค์ที่ 11 ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยทรงพบเมื่อปีพุทธศักราช 2442 ขณะทรงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นข้าหลวงต่างพระองค์ เสด็จไปรับราชการที่มณฑลลาวกาว ในสมัยรัชกาลที่ 5 และได้ทรงจารึกปี ร.ศ. ที่พบเป็นเลขไทย ตามด้วยพระนามไว้ที่บริเวณชะง่อฝาตาดี เป็นข้อความว่า 118 สรรพสิทธิ์ ต่อมาเมื่อประเทศฝรั่งเศสเข้าครอบครองอินเดีย จีนได้ทำสนธิสัญญา พุทธศักราช 2447 ในการปักปันเขตแดนกับราชอาณาจักรสยาม โดยมีความตามมาตราที่ 1 ของสนธิสัญญาระบุให้ใช้สันปันน้ำเป็นเส้นแบ่งพรมแดน ซึ่งมีผลให้ปราสาทพระวิหารอยู่ในดินแดนของไทย ต่อมาในพุทธศักราช 2451 ฝรั่งเศสได้จัดทำแผนที่แต่ฝ่ายเดียว ส่งมอบให้สยาม 50 ชุด และแต่ละชุดมี 11 แผ่น ในแผ่นหนึ่งคือแผ่นดงรักที่ครอบคลุมพื้นที่ปราสาทพระวิหาร และไม่ได้ใช้แนวสันปันน้ำเป็นเส้นแบ่งพรมแดน ทำให้ปราสาทพระวิหารในแผนที่อยู่ในดินแดนของกัมพูชา โดยที่รัฐบาลสยามในขณะนั้นไม่ได้มีการทักท้วงแต่อย่างใด ต่อมาในปีพุทธศักราช 2483 ประเทศฝรั่งเศสแพ้สงครามต่อประเทศเยอรมัน ทำให้แสนยานุภาพทางทหารลดลง จอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ได้ทรงยื่นข้อเสนอเรียกร้องดินแดนที่เสียไปในรัชกาลที่ 5 คืนจากฝรั่งเศส ซึ่งฝรั่งเศสได้ทำการปฏิเสธ และมีการเคลื่อนไหวทางทหาร ทำให้เกิดสงครามพิพาทอินโดจีนระหว่างไทยกับฝรั่งเศสขึ้นในปีพุทธศักราช 2484 ประเทศไทยได้รับชัยชนะในการรบตลอด 22 วัน กระทั่งประเทศญี่ปุ่นที่เป็นประเทศมหาอำนาจในขณะนั้น เสนอตัวเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ย และฝรั่งเศสได้ตกลงคืนจังหวัดไชยบุรี จำปาสัก เสียมราฐ พระตะบองให้กับประเทศไทยตามอนุสัญญาโตเกียว ทำให้ปราสาทพระวิหารกลับมาอยู่ในประเทศไทยอย่างสมบูรณ์ ต่อมาเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง รัฐบาลไทยประกาศเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น ประกาศสงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตร ต่อมาประเทศญี่ปุ่นเป็นฝ่ายแพ้สงคราม ประเทศไทย จึงต้องรักษาสถานะตัวเองไม่ให้เป็นฝ่ายแพ้สงครามตามญี่ปุ่น และต้องการเข้าเป็นสมาชิกสหประชาชาติ จึงตกลงคืนดินแดน 4 จังหวัดให้กับฝรั่งเศส ทำให้ปราสาทพระวิหารกลับไปอยู่ในบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ต่อมาในปีพุทธศักราช 2497 ฝรั่งเศสแพ้สงครามต่อเวียดนาม ที่เดียนเบียนฟู ต้องถอนทหารออกจากอินโดจีน ประเทศกัมพูชาได้รับเอกราชตามสนธิสัญญาเจนีวา และไทยได้ส่งทหารเข้ารักษาการบริเวณปราสาทพระวิหารอีกครั้ง ภายหลังกัมพูชาได้รับเอกราช กษัตริย์กัมพูชาสละราชสมบัติเข้าสู่การเมือง ได้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี และประกาศเรียกร้องให้ไทยคืนปราสาทพระวิหาร แต่ไทยไม่ยอมรับ เจ้านโรดมประกาศตัดความสัมพันธ์กับทางทูตกับไทย เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2501 และในปีต่อมาเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2502 เจ้านโรดมได้ฟ้องร้องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือศาลโลก ให้ไทยคืนปราสาทพระวิหาร ฝ่ายไทยต่อสู้คดีความโดยหม่อมราชวงศ์เสนีย์ ปราโมช กับคณะรวม 13 คน เป็นฝ่ายทหารฝ่ายไทย และฝ่ายกัมพูชามีนายดีน แอนซิสัน เนติ บัณฑิตแห่งศาลสูงสุด อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาเป็นหัวหน้าคณะกับพวกอีก 9 คน กระทั่งวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2505 ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศได้ตัดสินให้ปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชา ด้วยเสียง 9-3 และเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2505 หลังจากศาลโลกได้ตัดสินแล้ววันที่ 20 รัฐบาลไทยโดยดร.ธนัท คอมูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้มีหนังสือไปยังนายอูถัน เลขาธิการสหประชาชาติเพื่อประท้วงคำพิพากษาของศาลโลก และสงวนสิทธิที่ประเทศไทยจะเรียกร้องปราสาทพระวิหารคืนในอนาคต ทั้งนี้คำตัดสินของศาลโลกนั้นเป็นสิ่งที่สิ้นสุด ไม่มีการอุทธรณ์ การจะ นำคดีกลับขึ้นมาพิจารณาใหม่นั้นสามารถทำได้ มีหลักฐานใหม่ และต้องภายใน 10 ปี หลังจากนั้นไม่นานกัมพูชาเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นภายในประเทศ ปราสาทหินแห่งนี้เปิดให้สาธารณชนเข้าชมเพียงช่วงสั้นๆ ในพุทธศักราช 2535 แต่ปีต่อมาก็ถูกเขมรแดงเข้าครอบครอง จากนั้นก็เปิดอีกครั้งจากฝั่งประเทศไทย เมื่อปลายปีพุทธศักราช 2541 การขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของประเทศกัมพูชา เมื่อวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2548 กัมพูชาได้เสนอต่อองค์การยูเนสโกให้ขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกอย่างเป็นทางการ ปีพุทธศักราช 2549 วันที่ 31 มกราคม ศูนย์มรดกโลกของยูเนสโกที่ปารีส ขอให้กัมพูชายื่นเอกสารใหม่เกี่ยวกับการ เขตการชนของปราสาท และมีคำแนะนำให้ร่วมมือกับฝ่ายไทย พุทธศักราช 2550 กัมพูชายื่นเอกสารขอขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารอีกครั้ง ขณะที่ไทยยื่นบันทึกช่วยจำต่อ เอกอัครราชทูตกัมพูชาและเสนอขึ้นทะเบียนรวม แต่คณะกรรมการมรดกโลกสากลมีมติเรื่องการขึ้นทะเบียนรวมออกไป โดยให้ไทยกัมพูชาร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด และในวันที่ 8 กรกฎาคม พุทธศักราช 2551 องค์การยูเนสโกประกาศขึ้นทะเบียนตามคำขอของกัมพูชา ในตัวปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกเฉพาะเพียงตัวปราสาทเท่านั้น โดยผ่านเกณฑ์การพิจารณาข้อ I เพียงข้อเดียว ในวันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2551 กลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ได้นำประเด็นนี้มาโจมตีเพื่อขับไล่นายนพดล ปัทมา ให้ออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ เหตุการณ์นี้พัฒนาไปสู่ความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาในที่สุด นับตั้งแต่วันที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2554 ทั้งฝ่ายไทยและกัมพูชาได้ใช้ปืนใหญ่ยิงปะทะกัน ซึ่งต่างก็โทษอีกฝ่ายหนึ่งว่าเป็นฝ่ายเริ่มก่อน วันที่ 5 กุมภาพันธ์ กัมพูชาได้ยื่นจดหมายถึงสหประชาชาติ ความว่า พฤติการณ์ล่าสุดของทหารไทยได้ละเมิดข้อตกลงสันติภาพปารีส พุทธศักราช 2534 กฎบัตรสหประชาชาติ และคำพิพากษาของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ พุทธศักราช 2505
การตั้งต้นคดี เมื่อวันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2554 กัมพูชาได้ยื่นคำร้องต่อศาล เพื่อขอให้ศาลตีความคำพิพากษาคดีปราสาทพระวิหาร พุทธศักราช 2505 ที่ตัดสินไปแล้ว และในวันเดียวกัน กัมพูชาได้ยื่นคำร้องต่อศาล เพื่อขอให้ศาลระบุวิธีการชั่วคราวสำหรับการรักษาสิทธิของกัมพูชาอย่างเร่งด่วน ในคำร้องทั้งสองฉบับของกัมพูชาได้กล่าวอ้างถึงความขัดแย้งไทยกัมพูชาที่ยังคงเป็นปัญหามาจนถึงปัจจุบัน ต่อมาวันที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2554 ศาลแจ้งต่อสื่อมวลชนว่าคำร้องของกัมพูชาที่ขอให้ศาลตีความคำพิพากษาเดิมนั้น ถือเป็นการเริ่มต้นคดีใหม่ ส่วนคำร้องที่ขอให้ศาลระบุวิธีการชั่วคราวนั้น ถือเป็นกระบวนการพิจารณาที่เกี่ยวเนื่องกับคดีใหม่ดังกล่าว คำร้องขอให้ตีความคำพิพากษา เนื้อหาคำร้องของกัมพูชา กัมพูชาได้ยื่นคำร้องเป็นภาษาฝรั่งเศสความยาว 17 หน้า กัมพูชาระบุว่าไทยมีข้อขัดแย้งต่อความหมายและขอบเขตของคำพิพากษาเดิมในประเด็นต่อไปนี้ 1. ประเด็นที่กัมพูชาเห็นว่าคำพิพากษาเดิมนั้นได้อาศัยเขตแดนระหว่างประเทศที่มีมาอยู่ก่อนแล้ว ซึ่งไทยและกัมพูชาต่างให้การยอมรับ 2. ประเด็นที่กัมพูชาเห็นว่าเขตแดนดังกล่าวเป็นไปตามแผนที่ในภาคผนวก 1 ที่ต่อท้ายคำฟ้องของกัมพูชา ซึ่งศาลได้อ้างถึงในหน้า 21 ของคำพิพากษาเดิม ศาลได้อาศัยแผนที่ฉบับนี้เพื่อวินิจฉัยว่าการที่กัมพูชามีอธิปไตยเหนือปราสาทพระวิหารนั้น เป็นผลโดยตรงที่เกิดขึ้นเองจากการที่กัมพูชามีอธิปไตยเหนือบริเวณที่ปราสาทพระวิหารตั้งอยู่ 3. ประเด็นที่คำพิพากษาเดิมได้ตัดสินให้ไทยมีพันธกรณีต้องถอนกำลังทหารหรือบุคลากรอื่นออกจากบริเวณใกล้เคียงตัวปราสาทที่ตั้งอยู่บนเขตแดนของกัมพูชา โดยกัมพูชาเห็นว่าพันธกรณีที่มีลักษณะทั่วไปและต่อเนื่องดังกล่าว ย่อมเป็นไปตามถ้อยคำในคำพิพากษาเดิมที่ศาลได้ยอมรับว่ากัมพูชามีอธิปไตยเหนือบริเวณดังกล่าว